สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถไถรุ่น L4508DI นะครับ รถขนาด 45 แรงขับเคลื่อน 4 ล้อ ภายนอกก็จะมีเก็บสีส้มนะครับ สีตัวพวกนี้สีเดิม ท่อนคลัตช์ก็มีตัดนะครับ ตามอายุการใช้งาน 4 ล้อหน้ามีเปลี่ยน ลูกหมากส่งหน้าก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ของใหม่ ยางหลังเป็นยางเดิมนะครับ แต่สภาพยังสวย เบาะเปลี่ยนใหม่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ ก็จะมีปรับสภาพภายนอกนะครับทั่วไป ด้านท้าย รถเป็นรถไล่นะครับ พวกโครงเสาหลังคานี้จะไม่ได้แบบเป็นสนิมกินผุนะครับ ไม่มี โดยทั่วไปก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ พวกนี้คือสีเดิมๆทั้งหมดนะครับ ด้านนี้ก็มีเปลี่ยนซีลล้อหน้าเปลี่ยนลูกหมากไปแล้ว คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มีใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผานพวน ราคา 279,000 เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังปกตินะครับ ระบบเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายก็ปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกติ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกตินะครับ ไม่หนัก เป็นรถขนาด 45 แรงนะครับ ราคาก็ไม่โดดมากนะครับ รถ 4 สูบ ก็ถือว่ายังมีคนหากันเยอะนะครับ รุ่นนี้ ด้วยราคานะครับที่ไม่สูงมากนะครับ ได้เครื่อง 4 สูบ คันนี้ถ้าเกิดสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร 063-4539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ